สวัสดีครับ วันนี้เราจะเอาการ์ดจอของ G ของ Gigabyte นะครับ เป็นรุ่นอะไรเนี่ย รุ่น ปิดทำไมเนี่ย ไม่ได้มีชื่อซะหน่อย เป็น Gigabyte นะครับ อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ นะครับ ตอนแรกว่าว่าจะไม่ทำคลิปนะครับ แต่เมื่อกี้พอเราจะไปลองซ่อมชิปแล้วเราวัดแล้วไฟมันไม่ออกก็เลยเป็นเคสที่น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองทำคลิปวัดให้ดูนะครับ เวลาวัดไฟเราวัดกันแบบไหนนะครับ ว่ามันออกไม่ออกแบบไหนเนาะ จะทำการวัดไปพร้อมๆกันนะครับ ว่ามันจะได้ไม่ได้เนาะโอเค ก็ถือว่าเป็นเคสที่น่าสนใจนะครับ คือมันเห็น บางตัวมันไม่มีไฟวงจรมันจ่ายไฟไม่ครบนะครับ เราจะมาลองดูว่าตัวนี้มันเป็นการ์ดจอที่เป็นเสียที่ตัวชิปหรือว่าเสียที่ระบบไฟนะครับ เพราะว่าอาการที่ระบบไฟไม่ทำงานเนี่ยไม่ได้บ่งบอกว่าไฟเสียนะครับ บางครั้งชิปเสียก็มีนะครับ เราจะลองดูเคสตัวนี้แล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหน โอเค เดี๋ยวเราพักคลิปนะครับ พอดีโทรศัพท์มาขอรับโทรศัพท์ก่อน อ่า เรามาทำกันต่อ เช็คกันต่อนะครับ เมื่อกี้มีโทรศัพท์มาขัดจังหวะนะครับ คือลูกค้าโทรมา โอเค เราก็จะทำการลองมาเช็คระบบไฟก่อนนะครับ คือมันเป็นระบบไฟพื้นฐานของการ์ดจอนะครับ ว่าตอนนี้ก็เห็นว่าติดแล้ว โอเค เราจะทำการเช็คไฟนะครับ เบื้องต้นที่เราต้องเช็คไฟนี่คือเราจับแล้วชิปมันไม่มีความร้อนนะครับ เหมือนยังไม่มีการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราจะลองวัดเรื่องระบบไฟดูก่อนเนาะว่าไฟมันมาครบหรือเปล่า เออ เห็นไหมครับ กล้องเดี๋ยวแป๊บนะครับ ขอตั้งนะ โอเค อันนี้เห็นเห็นอยู่นะครับ ผมว่าไฟมันออกไม่ออก โอเค ตอนนี้เขากำลังปิดร้านมันค่อนข้างหนวกหูหน่อย อันนี้ใกล้สองทุ่มแล้วครับ โอเค เราจะทำการวัดระบบไฟนะครับ โอเค เราวัดไฟชุดนี้ก่อนเลย สิบสองโวลต์ด้านล่างเข้านะครับ สิบสองโวลต์ด้านบนออกนะครับผม ชุดนี้ไม่มีออกนะครับ ชุดนี้ไม่มีออกครับ คือไฟ ตัวนี้ก็ไม่ออกนะครับ ก็คือถ้าไฟชุดนี้ไม่ออกไฟ ซี พี ยู ไม่ออกแน่นอนครับ โอเค ไม่ออกนะครับ สิบสองโวลต์ด้านนี้ สิบสองโวลต์ด้านนี้ออกเห็นไหมครับ ตัวนี้เลยถ้าเกิดว่าใครๆหลายๆคนเนี่ยครับ ชอบมี การที่วัดไฟแล้วไฟชิปไม่ออกเนี่ย ไม่ได้บ่งบอกเสมอไปนะครับว่า ไอ ซี ของ ซี พี ยู เสีย หรือว่า ไอ ซี แต่ละชุดเสียไม่ใช่นะครับ เพราะบางตัวเนี่ย ถ้าชิปมันไม่ทำงานเนี่ย บางรุ่นนะครับ เหมือนมันมองไม่เห็นตัวชิปเหมือนเราไม่ได้ใส่ชิปอะครับ มันจะวงจรทุกวงจรเนี่ย มันจะไม่จ่ายไฟเลยนะครับ มันบางตัวที่ผมเคยทำจากประสบการณ์เนี่ย แค่เราไป rework ชิปเนี่ยครับ คือวงจรที่ไม่เคยออกไฟเนี่ยก็จะกลับมาออกเลย ถ้าชิปมันใช้งานได้นะครับ ถ้าใช้ไม่ได้มันก็จะตายแบบนี้แหละครับ มีลูกค้าหลายคนนะครับเขาบอกว่า ไอ ซี เสียนะครับ เท่าที่ดูนี่ ไอ ซี ไม่น่าจะเสียนะครับ เพราะว่ามันไม่ออกทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ มันไม่ได้ออกเป็นชุดนะครับ ชุดมันมีแต่ไฟเข้า สิบสอง โวลต์นะคือใครไฟเข้าอยู่เนาะ สิบสอง โวลต์ด้านบนด้านล่างเข้าหมดเลย แต่ชุดวงจรของที่ไปเลี้ยงการ์ดจอ ชุดวงจรของไฟไปเลี้ยงแรมเนี่ยครับ ไม่มีเลยนะครับ หายเกลี้ยงเลยนะครับ ไม่มีเลย โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาทำการอบชิปดูนะครับว่า มันจะได้หรือเปล่าเนาะ ดูซิว่าตัวนี้จะเป็นเคสตัวอย่างไหมว่าวัดแล้วไฟมันมานะครับ เห็นไหมครับ ไฟตรงนี้สามโวลต์ที่จากด้านล่างก็ขึ้นมานะครับ แต่ไฟตามชุดวงจรไฟเนี่ยไม่ออกเลย เห็นไหมครับ วัดไม่ขึ้นเลยนะครับ ไฟที่มาที่คอนี่ครับ มาที่หัวคอ สิบสอง โวลต์ จากจากชุดทั้งชุดนี้กับชุดนี้นะครับ สิบสอง โวลต์มันจะมากันอย่างละครึ่งอะ สิบสอง โวลต์นี่มาครึ่งหนึ่ง สิบสอง โวลต์นี่มาครึ่งหนึ่งอย่างครึ่งครึ่ง เราคนละครึ่งอะครับ โอเค เราทำการวัดเห็นไหมครับ สิบสอง โวลต์มาเห็นไหมครับ โอเค บอร์ดนี้เราจะไปลองทำการซ่อมที่ตัวชิปดูนะครับ ดูซิว่ามันจะได้ไหม แล้วไฟมันจะกลับมาไหม ถ้าชิปมันไม่ดีจริงเนี่ย มันก็จะไม่กลับมานะครับ แต่ถ้าว่ามันกลับมาเนี่ยแสดงว่าชิปมันยังตายไม่สนิทนะครับ ต้องบอกนะครับ การ์ดจอตัวนี้ มันไม่ได้บ่งบอกเลยนะครับว่า ตัว ไอ ซี มันเสียนะครับ ถ้าให้ดีเราก็จะขอถอดดูข้างล่างนิดนึงนะครับ ว่ามันมีอะไรไหมหรือเปล่า แต่โดยมากแล้วอาการนี้บอกเลยนะครับ ไม่ ไม่ไหม้แน่นอนครับ อ่าโอเค เดี๋ยวเราจะไปทำการ rework ชิปเหมือนเดิมครับ rework ชิปนี่ไม่ได้เป่านะครับ อันนี้เราไปละลายตะกั่วที่ตัวชิปเลยเหมือนเรา rebond นั่นแหละครับ แต่ rebond แบบเราไม่ต้องยกออกมาเนาะแล้วแต่ความหมายของคนเนาะ โอเค อ้าวหมดยังเนี่ย หมดแล้วสิ ไม่มีอะไรแล้ว อืม ติดแรง อ่า เราจากที่เราดูตัวอะไหล่นะครับ ก็คือ มันไม่มีอะไรเสียหายนะครับ เท่าที่ดู เดี๋ยวเราจะลองอบชิปกันดูนะครับ ดูดิว่าชิปมันจะไฟมันจะมาไหม บางบอร์ดไฟก็มานะครับ กลับมาใช้งานได้ บางบอร์ดก็ใช้งานไม่ได้นะครับ อันนี้โดยรวมแล้วไม่มีอะไรไหม้ไม่มีอะไรช็อตนะครับ โอเค เราจะไปทำการ rework ชิปกันอย่างนั้นเราจะทำการถ่ายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ พักคลิปไปก่อน ตอนนี้เราก็ไป rework ชิปมาเสร็จ แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการ test กันนะครับ ว่าไฟมันจะออกไหม ถ้าไฟมันไม่ออกเนี่ยแสดงว่าตัวชิปเนี่ยผมว่าผมน่าจะ confirm ได้มันน่าจะเสียประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ ส่วนใครที่มีวิธีการเช็คก็แนะนำมาได้นะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ หรือว่ามีข้อเสนออะไรบอกได้เลยนะครับ อยากรู้เหมือนกันนะครับ โอเค เบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่ต้องใส่ตัวจอนะครับผม เราเรา on มันก่อนดูซิว่า ดูซิว่าตัวชิปมันร้อนไหม ถ้าร้อนเนี่ยมันทำงานนะครับ ถ้ามันไม่ร้อนมันไม่ทำงานแน่นอน แสดงว่าตัวชิปเนี่ยที่เขาทำงานมันเนี่ยมันน่าจะตายสนิทนะครับ โอเค เรามาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ไหมครับ เราจะทำการจับที่ตัวชิปก่อนนะครับ ว่ามันร้อนไหม ถ้ามันไม่ร้อนนี่ไม่ต้องไปวัดระบบไฟนะครับเฮ้ยร้อนเว้ยเฮ้ยร้อนร้อนร้อนเฮ้ยร้อนเฉยนะครับ โอเคถ้ามันร้อนกันขนาดนี้เนี่ยไม่ต้องวัดระบบไฟก็ได้นะครับเราลองมาเสียบจอกันเลยแล้วกันนะครับ ถ้าติดนี่ก็ถือว่าโชคดีนะครับ อ่าอันนี้เป็นการวัดระบบไฟโดยตรงเลยนะครับผม โอเคเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันติดหรือเปล่าแต่ชิปนี่ร้อนแน่นอนครับชิปร้อนเลยครับเนี่ยโอ้โหมีความร้อนขึ้นแต่ภาพออกอีกหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ้าวติดเฉยนะครับนี่เห็นไหม อันนี้เราคงไม่ต้องวัดระบบไฟแล้วนะครับมันติดไปแล้วอันนี้ผมปิดไปแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะมาประกอบไปแล้วก็คุยโม้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับเห็นไหมครับ สามารถกลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ เนี่ยการที่เวลาเราวัดไฟแล้วไฟมันไม่ออกเนี่ยอย่าไปวารันตีมันนะครับ <laughs> ว่าบอร์ดมันจะเสียอันนี้คลิปนี้มีประโยชน์มากเลยนะครับเนี่ยเป็นการยืนยันเลยนะครับว่าคลิปนี้ปกติเราไม่ได้ทำการถ่ายคลิปไว้นะครับตัวนี้เราไม่ต้องทำการวัดเลยนะครับถ้าภาพออกขนาดนี้เรื่องมิเตอร์วัดคงไม่ต้องนะเพราะว่ามันติดไปแล้วไม่มีความจำเป็นต้องไปวัดมันเลยนะครับ เห็นไหมครับ การที่ว่ามันติดได้ขนาดนี้แสดงว่า ชิปมันยังกลับมาใช้งานได้ดีนะครับส่วนจะใช้งานได้นานขนาดไหนอันนั้นอยู่ที่สภาพชิปของลูกค้านะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ไปดูคลิปผมได้นะครับว่าผมก็ได้อธิบายไประดับหนึ่งในในช่องผมแล้วนะใน channel ผมอะ ก็ลองไปลองไปเปิดดูนะ อ่านะครับเป็นการตอบโจทย์เลยตอบโจทย์ได้นะครับการที่เวลาใครที่ซ่อมเองเนี่ยแล้ววัดไฟไม่ออกเนี่ย วารันตีไม่ได้นะครับ ว่า <laughs> อย่าไปการันตีมันนะครับว่าตัว ไอ ซี เสียหรืออุปกรณ์เสียนะครับเหมือนที่ผมบอกอธิบายไปหลายๆคลิปก็คือการ การที่เราวัดไฟไม่ออกเนี่ยไม่ได้บ่งบอกนะครับว่าระบบไฟเราเสียนะครับ มันตอบได้หลายอย่างนะครับบางครั้งเนี่ยตัวชิปเราไม่ดีเนี่ยมันจะมันเหมือนประมาณว่าเราไม่ได้ใส่ชิปไว้นั่นเอง อาการมันจะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ คล้ายๆเหมือนเพื่อนๆประกอบคอมพิวเตอร์แล้วไม่ได้ใส่ ซี พี ยู ครับมันจะเช็คออกมาแล้ว แล้วมันจะเรียกว่ามันมันจะวัดแล้วจะไม่มีไฟนะครับโอ้พูดพูดวนนะครับขอโทษที แต่ การ์ดจอตัวนี้ถือว่าเป็นเป็นคลิปที่ดีนะครับดีดีนะที่ผมถ่ายทำไว้เป็นการยืนยันนะครับว่าการที่เราวัดไฟไม่ออกเนี่ยไม่ได้ยืนยันเสมอไปนะครับว่าตัว ตัวบอร์ดเราจะมีปัญหาเรื่องระบบไฟนะครับตัวนี้เราได้ก็เหมือนที่ผมได้ถ่ายให้ดูผมได้ทำการ recheck ไปแล้วนะครับว่าไฟ เขาเรียกว่าไฟมัน ไฟ ไฟมันไม่ออกนะครับเราก็เลยทำการวัดที่เราทำการวัดเพราะว่าเราเอามือไปจับชิปแล้วเนี่ยชิปมันไม่มีความร้อนหรือไม่มีการทำงานนั่นเอง อ่าโอเค อุตส่าห์โม้ไปตั้งเยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะทำการมาลอง test อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ถือว่าลูกค้าน่าจะโชคดีอยู่นะครับเนี่ยที่ซ่อมได้นะครับเนี่ย เอางามไส้สายไฟทำไมมีสองอันวะเนี่ย คนละซิงปะ อ๋อขั้วมันหลุดนะครับแถบนี้โอเคไม่เป็นไม่ใช่ปัญหานะครับเดี๋ยวขอใส่แป๊บหนึ่ง สายมันค่อนข้างสั้นนะครับมันก็เลยหลุดง่ายโอเค เดี๋ยวเราจะดึงมันออกมาเนาะให้มันใส่ง่ายๆ อ่าคลิปนี้เป็นสิ่งยืนยันได้เลยนะครับว่า โอเคเดี๋ยวขอใส่นะครับมันใส่ไม่ถนัด อ่าโอเค คลิปนี้ดีมากเลยดีนะที่เราตัดสินใจทำไว้นะครับ วัดไฟไม่ออกนะครับ เห็นไหมครับหลายๆคนลูกค้าชอบชอบกามกันหลายคนนะครับว่า วัดไฟไม่ออกนะครับตัว ไอ ซี เสียนะครับมันไม่มันไม่ได้เสียนะครับเห็นไหมครับ คลิปนี้เป็นสิ่งยืนยันได้นะครับก่อนที่เราจะทำการอบชิป มันไม่ วัดไฟยังไงก็ไม่ออก โอเคดีได้เราตัดสินใจถ่ายชิ้นนี้ไว้เพราะว่าปกติก็บางคลิปอย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ ส่วนลูกค้าคนไหนที่รอการ์ดจออยู่ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับพยายามจะเร่งให้สุดๆแล้ว การ์ดจอบางตัวก็ใช้เวลามากนะครับ ใครที่ต้องการจะให้เราทำรีวิวเขาเรียกว่าอะไรรีวิวการ์ดจอตัวเองก็ส่งมาได้เลย มีงานรับกลับหลายตัวแล้วครับพี่ หมดนั่นเลยครับพี่ โอเคเดี๋ยวเราพักคลิปไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาทำการถ่ายต่อเราส่งงานลูกค้าก่อนนะครับ โอเคเราจะมาทำการ test กันต่อนะครับเราส่งงานลูกค้าอยู่นะครับโอเค อ่าเดี๋ยวเราจะมาทำการ test กันอีกครั้งนึงนะครับถือว่าบอร์ดนี้ดีมากเลยเป็นคลิปเปิดตัวที่ค่อนข้างดีนะครับ คือว่าเป็น อันนี้น่าจะตอบคำถามหลายๆคนนะครับที่วัดไฟไม่ออกแล้วอะไรเสียนะครับอันนี้น่าจะตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับว่า ชิปมันเสียนะครับมันเหมือนเป็นประการเหมือนเราไม่ได้ใส่ชิปนั่นเองพอไม่ได้ใส่ชิปทุกวงจรมันจะไม่ทำงานนะครับ ถ้าเกิดวัดไฟไม่ออกไม่ต้องไปเสียเวลาทำนะครับเราไปเล่นที่ตัวชิปก่อนเลย โอเคก่อนที่เราใส่ฮาร์ดดิสก์เราต้องเอาให้ภาพมันออกก่อนนะครับเรา โอเคมีภาพไหมครับ มีติ๊กขนาดนี้ต้องมีสิ อ่ามีภาพนะครับโอเคเราต่อฮาร์ดดิสก์ test กันเลย โอเค ตัวนี้ติดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะทำการ test กันเลย อุ้ย มันติดเองแล้วนี่ว่า จอค่อนข้างชัดมากนะครับ อันนี้เพิ่งถอยจอมาวันนี้เลยนะครับ มาทำการเพื่อ ซื้อจอมาเพื่องานซ่อมโดยเฉพาะเลยนะครับ บอกเลยนะครับ ไม่ได้ซื้อมาใช้งานนะแต่ก็น่าเสียดายนะครับ จอนี้ ที่ซื้อมาเพราะว่าจอมันมีทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ DisplayPort แล้วก็ ดี วี ไอ นะครับ ครบ ครบวงจรในการซ่อมการ์ดจอเลยนะครับ แต่จะ test ผ่านหรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แค่ระบบไฟนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เนี่ย จอชัดมากเลยนะครับ โอเค เราจะมา test โปรแกรมด้วยโปรแกรม FurMark ด้วยนะครับ เหมือนเดิม test สักประมาณ ห้า นาทีเนาะ ถ้า ห้า นาทีผ่านก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ฮาร์ดดิสก์ใช่ไหมครับพี่ อ่าโอเค เราจะมาทำการ test อันนี้โปรแกรมที่เราดาวน์โหลดไว้ตอนเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ อืม เราก็ดู performance แล้วกันนะครับ ตอนนี้ performance อยู่ที่อะไรเนี่ย อยู่ๆก็ดีดไปหนึ่งร้อยเว็บๆโอเค เรา test เลยนะครับ test สักประมาณ ห้า นาที สิบ นาทีก็ปิดคลิปส่วนการ์ดจอตัวนี้ก็ทำการ test ต่อไปแล้วกันนะครับ พัดลมหมุนหรือยังเนี่ย ดู temp หน่อยนะครับ เหมือนพัดลมเมื่อกี้ไม่ได้สังเกตนะครับ หมุนหรือเปล่า หรือว่าเรา มันจะมีขั้วนะที่มันหลุดอยู่นะครับ โอเค เราขอดูอุณหภูมิหน่อย ไปที่ NVIDIA เลยนะครับ เลยยัง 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 การ์ดจอไหมครับนี่ อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ นะครับ เป็น จี พี ยู temp อยู่ไหนอะอุ้ย แปดสิบห้า องศา ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย อันนี้บ้าจริง หน้าแหก โอเค ทำไมหน้าแหกบ่อยจังเลย อ่า โอเค run FurMark เลยกันนะครับ เราจะ test ไปสักประมาณ ห้า นาทีนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ตอบโจทย์ตอบคำถามหลายๆคนที่ชอบถามกันนะครับว่า ถามกันว่าวัดไฟไม่ออกเนี่ยอะไรเสียนะครับ อันนี้เราบ่งบอกได้เลยครับว่าตัวชิปมันเสียนะครับ วัดไฟการ์ดจอไม่ออกอะไรเสีย เออ เดี๋ยวเราตั้งคำถามแบบนี้ครับ วัดไฟ วัดไฟการ์ดจอไม่ออก อะไรเสีย เออ อะไรเสียไปดูกัน เออ เออ พัดลมหมุนแล้วนะครับ พัดลมใช้ได้ โอเค เรื่องเราตัดใจเรื่องพัดลมได้เลยนะครับ โอเค ตัวนี้เราจะ test ไปสักประมาณ ห้า นาทีนะครับ ส่วนมันก็เราจะทำการปล่อย test ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เราก็ปิด job ของลูกค้าไปอีกหนึ่งเจ้านะครับ ส่วนลูกค้าคนไหนที่เห็นหลายๆ คนจะคอมเมนต์มาให้ทำรีวิวหรือทำลงอัพลง YouTube ไปด้วย ถ้าเกิดส่งการ์ดจอมาอยากให้ทำก็โน้ตกระดาษมาด้วยนะครับ ถึงจะทำไม่ได้ก็เราก็จะเราก็จะอัพลงให้นะครับ งานทุกงานบอกเลยนะครับ มันไม่ได้ มันไม่ได้ซ่อมได้ทุกงานนะครับ ลูกค้าคนที่ให้ทำรีวิวก็ต้องทำใจนะครับ คลิปที่ลงในช่องเราก็อาจจะเป็นคลิปที่ใช้งานไม่ได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็เราจะทำการรันไปเรื่อยๆ สักประมาณ ห้า นาที ตอนนี้ หนึ่ง นาทีละ ก็รอสักนิดนึงครับ อันนี้เป็นการ์ดทางร้านเนาะโมโอเค เห็นลูกค้าอันนี้ดีนะที่ตัดสินใจถ่ายเนาะวัดไฟไม่ออก <laughs> เราเคยบอกลูกค้าหลายครั้งแล้วนะครับ ลูกค้าบางคนก็ไม่เชื่อเรานะครับ ว่าวัดไฟไม่ออกไปเกี่ยวอะไรกับตัวชิป คลิปนี้จะเป็นสิ่งยืนยันนะครับ ว่ามันเกี่ยวแน่นอนครับ โอเค ทำการ test ไป
นี่เหรอ
ก็
ดูซีสามตัวนี้ให้
โดน
แตก
เอาโอเคระวังโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวใส่ได้
ซีใส่ งงไหมเนี่ย ออกยาก
นี่ดึงขั้วอย่างนี้
ดึง
นี่ผมดึงเนี่ยมันจะอยู่นี่แล้ว ตอนนี้ดึงเลยก็ได้เนี่ยขั้วมันหายแล้ว ขั้วอยู่ตรงนี้เนี่ย จำไม่ได้ในแสงนี้ นี่นะครับ ทันไหมเนี่ย
ฮะ
โอเค คลิปนี้เราก็น่าจะมาแค่นี้นะครับ การ์ดจอตัวนี้ก็น่าจะซ่อมเสร็จแล้วนะครับ เป็นการ์ดจอ G เป็น อาร์ เอ็กซ์ ห้าแปดศูนย์ นะครับ ของ Gigabyte นะครับ การซ่อมชิปการ์ดจอตัวนี้ที่ไฟไม่จ่ายตั้งแต่ต้นก็ถือว่าเป็นการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไว้เจอกับงานซ่อมในคลิปต่อไป เออ ก่อนที่จะอธิบายนะครับ ก่อนที่จะจบชิปทุกตัวเนี่ยลูกค้าไม่ต้องถามนะครับว่าอยู่ได้นานขนาดไหน คืออยู่แล้วแต่สภาพชิปของแต่ละคนนะครับ อยู่ได้นานขนาดไหนผมตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมไม่มีการันตีหรือมีประกันนั่นเอง โอเค ลูกค้าต้องเอาไปลุ้นกันเองนะครับ ไว้เจอกันคลิปงานซ่อมในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ